Creo que mi único nuevo de hay. La pequeña comercio de Steven Seagal, duro de matar. Primero Durán se ponen para mí, Bruno Durán. Tienen palabras en menos de 10 minutos arriba.
ที่ทุกคนเห็นเราก็ต้องไปซื้ออันใหม่ โอเคเราออกจากลิฟต์นี่แล้ว นะคะเราจะมาซื้ออะไรซื้อไฟสอยเขียวหรือว่า นี่พลังเนาะนี่สิวิ อันนี้เลยสิวินี่แพงเกินไปไม่เอา อะไรอ่ะไม่เป็นไรทุกคน ลิฟต์เราซื้อหรอ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราซื้อใช่ไหม เนาะแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อ ช่างมันค่ะทุกคน เราได้สีเขียวแล้วไฟสาย
Diciendo tiene matamos a los hombres.
ให้ได้เล่นบ้างสิ ให้ฉันได้เล่นบ้างได้ไหม แม่ โอเคแล้วก็เอาไฟสายนี่เลยค่ะ กดสิ อยากได้ดีด้วยไม่เป็นไรเอาไฟสายก่อนแล้วกัน โอ เค หมดยังอ่ะ หมดหรือยังนะคะ อ่ะ มา พ่ออยู่ในตำนาน เท่าไหร่ ไม่เสียตังค์มากเลยค่ะ โอ้ my god เอางี้เราซื้อนี้ก่อน เพื่อ ว่าเราซื้อนี้ ถ้าเรากันไหมเท่ากันแต่นี้1 ชีวิต เอานี้แหละ โอเคเราได้แล้วทุกคน ไป ไม่หมดเนาะเฮ้ย เอา ได้ไหม ได้ไหมอ่ะ โอ้ดีนะคะเรามาไทย ต้องเปิดเพลง ไปกันเลยเริ่ม วิ่งกะน่าจะไปสายนะแต่ไม่มีตังค์อ่ะ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เรากำลังติดอยู่ แต่ มองเห็นไหมไม่เห็น ตอนนี้ลิฟต์เราอยู่ไหน ทำมาเดินอะไรกันตรงนี้ เราคนเดียวด้วยไม่เอาค่ะ อุ้ยทำไม ไม่ได้ ที่ไหนอ่ะ โอ้โหโหโหไปค่ะ นะ ไป มาได้ เข้าเถอะ เข้าลิฟต์สิคะเข้าลิฟต์สิคะเข้าลิฟต์ค่ะไม่ปลอดภัยนะคะ ลิฟต์เลยอุ้ยใคร ไม่เอาไป หาที่ดีๆได้ปะ โอ้ my god โอ้ no โอ้ เรารอดไปนะคะ รอดไป โอเคค่ะเราก็มาอีก ห้องนึงอุ้ยห้องจอมโอ้ โอ้ my god เอาวิ่งมาพี่ปิดไฟเลยเหรอไม่ต้อนรับแขกเลย ไม่แบบห้องน้ำ ไฟฉายด้วยโอเคแล้วก็กลับมาใหม่เดียว ซื้ออะไรเป็นอย่างแรกก่อน แต่มันบอกว่า1 4 วิหลอกหนาวไปนะ โอเคค่ะณตอนนี้เราก็ไปใส่กับอันนี้มาที่เรียบร้อยไฟฉายของเราก็จะเป็นไฟฉายธรรมดานะคะคือไฟ อะไรอ่ะ ใน นี้อยากมาเด้งระบบนะ แล้วก็จะเอาไฟฉายบ้างนะ อะไรอะ ว้าวสายค่ะ โอ้อะไร มันทุกคนลงมาเล่นนะ เดี๋ยวก่อน อุ้ยใครผลักอ่ะ พูดสีม่วงไม่มีอะไรทำร้ายเราเลยเราไปเลย อ่ะห้ามอะไรสีม่วงไม่มีนะ เราจะเปิดเสียงเอานะคะเพราะว่าเดี๋ยวได้ขึ้นไป แล้ว เออเอาไฟจ่ายมาเลยค่ะด่วนๆมาตอนนี้ไฟจ่าย ให้มัน เก่ง โอเคค่ะเราผ่านอะไรเนี่ย มากมากค่ะไฟสายสปอนเซอร์ มา แต่จะพูดได้ยังไงมันก็ไม่ได้อยู่ในนี้ อะไรอ่ะมีพันเหรอ ดีจ้าโอ้โหเราไปต้องไป6 ดาวค่ะมาต่อ โอเค โอ้ไป เราผ่านตัว ใหญ่ นี่นะ ตอนนี้ โอ้ไฟสายนะคะ เราเข้าไม่ได้ตัวนี้แบบแข็งมากค่ะ สวัสดีจ้า อะไรนะสาว นะคะ รู้สึกค่ะแล้วก็มาที่เดิมที่เดิมตลอดนะคะ โอ้ เดี๋ยวอีกอันหนึงเดี๋ยวเราจะขึ้นไปใกล้จบคลิปแล้วนะคะ ทุกคนเราก็ใช้ตัวนี้ไม่ได้ ไปต่อไปเราซื้ออะไรดี ไม่ใช่แหละ ไม่ทุกคนตังค์หมดแล้วเอาไปจ่ายธรรมดาอะไรกัน อะไรดี ไป400ได้หรอแค่นี้ก็พอไหมไม่มีตังค์ โอเคเราจะไป เล่นกันอีกรอบนะคะเดี๋ยวเราจะปิดคลิปแล้ว อุ๊ยไม่มีเพื่อนเลยเหรอ แล้วไงว่าอีนั่นมัน ทำไม่ได้หยุดเลยแบบ เจ๊เราอยู่กันสองคนนะ อ้าวสวัสดี แล้วก็ไปสำรวจกับแป๊บนึงนะคะ โว้ไปไปไปใครไม่ไปก็แล้วแต่ค่ะตามนั้นเนาะ โอเค เดี๋ยว เอ้า สองแล้วนี่ เออ ไม่แค่นี้หรอ ทำไมอะแพงก็แพง อะไรกันเนี่ย ไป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  ไป เจอแล้ว